ไปดูเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าค่ะทางวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีที่ราชบุรีค่ะเขามีการจัดกิจกรรมนะคะสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้าพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีค่ะ นายวิสาภูลสิริรัตน์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้เปิดงานที่ศาลาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองสำหรับกิจกรรมนี้นะคะได้มีการบูรณาการทำงานร่วมกันกับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโกสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดราชบุรีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนตะโกโดยใช้ชุมชนตำบลดอนตะโกค่ะเป็นชุมชนเป้าหมายในการบริการวิชาการเพื่อสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าจัดกิจกรรมสองกิจกรรมนะคะเป็นสองระยะระยะแรกเนี่ยเป็นกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนเรื่องของการเฝ้าระวังและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนแล้วก็ในสัตว์การจัดเวทีประชาคมนะคะเพื่อที่จะวางแผนการปฏิบัติการและก็แนวทางการดำเนินงานควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในชุมชนตำบลดอนตะโกส่วนในระยะถัดไปนะคะก็จะทำการฉีดวัคซีนให้กับสุนัขและแมวและมีการทำหมันนะคะแล้วก็ลงพื้นที่ไปในชุมชนเพื่อที่จะรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นได้รับทราบแล้วก็รู้ถึงพิษภัยของโรคพิษสุนัขบ้าจะได้ช่วยกันเฝ้าระวังนะคะนำสัตว์เลี้ยงมารับการฉีดวัคซีน